ที่แรกนั้นปลูกที่แรกเขาว่าเป็นบ้านละ เปลี่ยนแล้วเป็นหยังคือปลูกป่าขึ้นมาเขาว่า แต่ว่าความคิด กับ
มันแปลนแล้ว
ผมมันสวนทางกัน
ที่แรกว่าแปลนแล้วทางออกเป็นยังว่าปลูกขึ้นดิ
ผม แม่น
สวัสดีครับพี่น้องชาวครีเอเตอร์และชุมชนชาว YouTube ท่านที่นิยมชมชอบในงานปลูกต้นไม้และงาน สวนป่านะครับในคลิปนี้นำเสนอในเรื่องราวของสวนป่าธรรมชาติในขณะนี้ผมอยู่ท่ามกลางสวนป่าธรรมชาติของคุณลุงสงวน เพริดพราว นะครับโอ้โหร่มเย็นเป็นสุขมากเลยนะครับนะฮะแดดส่องเข้ามาแทบไม่ถึง ตรงที่ผมอยู่นี้มันเป็น สวนป่าโซนของ ไม้ยางนานะครับ ใบที่ร่วงหล่นลงมานี่มองไม่เห็นพื้นดินเลยนะครับปลูกมาแล้ว9ปีปีที่10แล้วนะครับเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์ ลุงสงวน เพริดพราวนะครับว่ามีแนวคิดหลักการแล้วก็ได้ประโยชน์ผลประโยชน์อะไรเกิดขึ้นหลังจากปลูกสวนป่าไปแล้วเพื่อที่เป็นกรณีศึกษาให้กับเยาวชนคนรุ่นต่อไป นะครับพร้อมกับคณะดูงานนะครับวันนี้ มากันหลายคนดีทีเดียวนะครับมาเยี่ยมมาเยือนมารับแนวคิดกลับไปนะครับไอ้เป็นยังไงจังได้ปลูกป่าก่อน
ปลูกไว้เพื่อลูกเพื่อหลานแล้วมันป่าดงมันแปลน
มันแปลน
เลยปลูกทดแทนไว้
เอาปลูกก็แทนไว้ ไอ้ปลูกมาจากปีแล้วครับ
ปลูกมาแต่ปี54มันก็สิบ่10 ปีแล้วบ่
9 ปี10 ปีเนาะ
9 ปี 10ปี
ไอ้ ไปปลูกในไม้หยังแน่
มีเบิดทุกอย่างไม้ป่า
อ๋อปลูกซ้ำกันไปบ่
แม่น
ปลูกไม้ยุ่ง
ไม้ยูงไม้ประดู่ไม้ หั่งไม้ตะเคียนทอง
ไม้
มะข่า
มะค่า
ไม้สัก
ไม้สักน้ำ
ไม้สักก็มี
ปลูกก็
ยางนา
อย่างหน้าไม้แดงเนาะ
ไม้แดง
โอ้ปลูกเบิดทุกอย่าง
เบิดทุกอย่าง
ไอ้ปลูกหลายเนาะ
ปลูกหลายอยู่เป็น10 ไร่พุ่นละ
บ้านนี้ก็จะปลูกเพิ่มขึ้นบ่
ว่าสิปลูกเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆละ
ปลูกไว้ให้ลูกให้หลานเนาะ
แม่น
ไอ้ปลูกป่าเนี่ยคิดว่าได้ประโยชน์บ่
โอ้ยก็ได้ประโยชน์หลายอย่างแล้ว
ปลูกมานี่เนาะ
แม่น
ไอ้ได้ประโยชน์ ได้คิดว่าได้หยังเนี่ย
หนึ่งก็ คืนธรรมชาติให้ บ้านให้เมืองนี่ล่ะให้ลูกให้หลาน
บ้านในเมืองลูกหลาน
สองก็คือมี อาหารการกินล่ะ
อาหารป่าเนาะเห็ด
เห็ดมันก็เกิด แม่น อาหารป่าพวกแมงจีนูนพวก
กินนู่น
ของเก่าๆนี่ขึ้นมาเบิดพวกแมงโอดแมงเอิดมีเบิดแหละ
จักจั่น
จักจั่นก็มี
มีเบิดเลยเนาะ
แม่น
เห็ดนี่มีทุกชนิดเลยบ่
ก็เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันครบ สิมีเห็ดปวกพวกเห็ดละโงก เห็ด ดินก็มีแน่แล้วพวกเห็ดคาเห็ดหยังมีแล้ว
ไม่นี่ก็สิได้ให้ลูกหลานบ่
แม่นกับเพื่อพละ
คนละ
ลูกหลานเหลนหลอนพละ
หลานเหลนหล่อนเนาะเฮาปลูกไว้บ่เสียหาย
แม่น ว่าได้หวังว่าสิใช้ในยุคเจ้าของดอก ปลูกเพื่อลูกเพื่อหลานเพื่อ ประเทศชาติมื้อนั่นละ
เอาไว้ให้เขาเบิ่งเนาะ
แม่น
มันหาเบิ่งยากได้ปลาเนาะ
นี่คือป่าธรรมชาติ
เขาก็ปลูกไว้
ปลูกไว้
เขาก็ได้เห็ดได้หาว
แม่นได้
ก็เป็น
อาหารเกิดนั่นละอาหารที่เกิดอยู่ในหันละ
อาหารเขาอยู่ในหันเนาะตามนา
แม่น
เพราะฉะนั้นก็ที่ปลูกเพิ่มขึ้น
ปลูกเพิ่มขึ้นปีนี้ก็ จองกล้าไม้ไว้นำเพิ่นแล้ว
ไอ้ก้าไม้จอมของไหนเนี่ยครับ
จองอยู่เรือนพ่อซ้ำของกรมป่าไม้มุกดาหาร
อ๋อเขาไก่มุกดาหารติ
แม่นเพราะว่าเอาน้ำเพิ่นมาปลูกประจำหมู่ปลูกอยู่นี่ก็มาเพิ่นนั่นล่ะ
เขาก็เลยเฮ็ดไว้ ก้าไม้มุกดาหารปีนี้ก็แจกหันพ่อเนาะ
แม่เพิ่นไปอยู่ว่าให้ปลูกเพื่อละไร่สองไร่ก็ยังดี ให้
เนาะ
คืนธรรมชาติให้ดงเขาแน่แต่ก็บ่เฮามาก็มาแต่ทาง บ่มีผู้ปลูกจังว่าชวนหมู่ปลูกอยู่
ส่วนหมู่ปลูกเนาะบอกข่าวไปน้ำผู้อื่นน้ำเนาะว่ามันได้ผลเนาะ
แม่น แม่น
ได้ผลเรื่อง
ผู้อื่นเขาก็มาเบิ่งนำอยู่
มาเบิ่ง
ที่แรกนั่นปลูกที่แรกเขาก็ว่าเป็นบ้าล่ะ แต่แล้วเป็นหยังคือปลูกป่าขึ้นมาเขาว่า แต่ว่าความคิด กับ
มันแปลนแล้ว
ผมมันสวนทางกัน
ที่แรกว่าแปลนแล้วทางออกเป็นยังว่าปลูกขึ้นสิ
ผม แม่น
เขาก็ปลูกขึ้นแล้วเนาะมันบ่มีป่า
แม่นปลูกป่าทดแทนตัวเจ้าของถางแล้วก็ปลูกขึ้นไว้ตัวแบบนี้
เอาปลูกไว้ ต่อไปที่เป็นน้องไผ่กระสร้างมันเนาะ
ก็สร้าง บ่คิดพ่อหมู่หัน คือปลูกได้ป่าแล้วก็พอใจแล้ว
พ่อใจภูมิใจบ่
ภูมิใจ
ภูมิใจเนาะป่าถือว่าประสบความสำเร็จนะก็เลยเชิญชวนเนาะเชิญชวน ผู้ใดบ่ปลูกป่าเชิญชวนปลูกป่าเนาะ
แม่นก็อยากให้หันมาปลูกถึงบ่ปลูกหลายปลูกแล้วผู้ละไร่สองไร่ก็ยังดี
มันสิเป็นป่าชุมชนเองเนาะ
มันสิเป็นป่าขึ้นป่าให้ธรรมชาติ
ปันผู้ใดที่อยากเบิ่งงานว่าปลูกได้อีหลีบ่ ให้มาเบิ่งบ้านห้วยทมเนาะ
ก็ ให้มาเบิ่งบ้านห้วยทมนี่ล่ะบ้านพญงวนนี่ล่ะ
บ้านลุงหวนเพิดเผา
แม่น
บ้านห้วยทม ตำบลป่าก่อ อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญเนาะ
แม่น
จังหวัดอำนาจเจริญ นั่นแหละจังมาเบิ่งได้ครับเด้อ ในช่วงนี้นะครับก็มีการเปิด นะครับเปิด ป่าให้ ได้มาชมสวนนะครับดูตัวอย่าง การปลูกป่านะครับ นะก็มาดูกัน แล้วแต่นะครับมาดู เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างนะครับ ในการที่จะไปปลูกป่าชุมชนป่าครัวเรือนต่อไป นะเป็น กรณีศึกษานะครับในการที่ ปลูกป่ายั่งยืนนะครับ ในชุมชนแถบนี้นะ ท่านสามารถแวะเวียนมาดูงานได้นะครับ คือเป็นสวนไผ่นะครับ นะซึ่งลุงหงวนนั้นปลูกไผ่ไว้นะฮะอันนี้ก็น่าจะใช้เวลา ประมาณสัก30 ปี 40 ปีแล้วนะครับป่าไผ่แห่งนี้นะครับก็ให้ความร่มเย็น เข้ามาแล้วเย็นมากครับข้างนอกภายใน ด้านนอกนั้นอากาศร้อนมากครับพอเราเดินเข้ามาเนี่ยโอ้โหสัมผัสได้ถึงความ เย็นจับใจเลยทีเดียวนะครับ เป็นอีกโลกหนึ่งเลย ตรงนี้ผมเรียกว่าประตูด่านแรกนะครับที่จะเข้าสู่สวนป่านะครับเป็นอุโมงค์ป่าไผ่ นะเข้ามาบริเวณนี้แล้วนะฮะ โหอากาศเย็นมากเลยครับ เพราะบริเวณด้านบนนั้นนะฮะไผ่เขาก็จะ โน้ม นะฮะยอดโน้มกิ่งเข้าไปประสานกันก็กลายเป็นอุโมงค์ สวยงามเลยทีเดียวครับ จะสังเกตเห็นว่าด้านนอกนั้นแดดจ้าเลยครับ นะแต่พอเข้ามาสู่ด้านในนะครับโอ้โหเย็นครับ เย็นฉ่ำเลยทีเดียวครับตรงนี้นะครับ มองเห็นเป็นป่าเลย ไม่น่าเชื่อครับแต่ก่อนนั้นบริเวณแถบนี้นะครับ เป็นที่โล่งนะฮะหลังจากที่เขาปลูกมันสำปะหลัง นะครับ แล้วดินก็สภาพดินก็เสื่อมไปหมดแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ได้มาลง ต้นไม้ป่าไม้ครับไม้ป่า นะฮะจากศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้จังหวัดมุกดาหารนะครับที่ แจกต้นไม้ประจำทุกปี นะครับ ในส่วนที่ ปลูกป่านั้นลุงสงวนได้ใช้วิธีการปลูกแบบผสมผสานนะครับไม่ได้แยกออกชัดเจนมากมายนัก นะแถบนี้จะมีทั้งไม้ยาง นะครับเป็นไม้ พยุง ไม้แดงนะครับมีพยุงมีแดง นะครับมีไม้มะค่า นะครับแปลงนี้ พื้นที่หลายไร่เลยทีเดียวนะครับอยู่นี่ประมาณสัก10 ไร่นะครับ ความสูงของไม้ในกลุ่มนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 15-30 เมตรนะครับ เป็นป่าที่มีการบริหารจัดการ แม้จะไม่ดีทีเดียวแต่ว่าก็ต้องมีการ ก่อนลงต้องไถนะครับ มีการไถ แล้วก็ปลูกแล้วก็กำจัดวัชพืชนะครับจนกว่าเขาจะตั้งตัวได้นะครับ ในส่วนของกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นไม้ มะค่า นะครับแล้วก็สลับกับไม้สักนะครับ นะครับป่าสัก ปลูกเป็นแนว นะครับสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับก็คือ ความ เย็นนะครับเมื่อเข้ามาอยู่ใต้ ป่าไม้แห่งนี้ นะครับในส่วนที่สองนะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อม นะทางธรรมชาตินะครับใบไม้เน่าผุเป็นปุ๋ย นะมีแมลงอินทรีย์วัตถุเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยครับ หญ้านะฮะที่เป็นวัชพืชก็จะหายไปเองนะฮะ อาหารป่านี้กลับคืนมาเลยไม่ว่าจะเป็นเห็ด นะแมงกินูนแมงจุดจี แมงกะชอน แมงจักจั่นนะครับ ถึงกลายเป็นแหล่งอาหารป่ากลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งครับ ผมจะพา มาดูโซนอีกโซนหนึ่งครับโซนนี้จะเป็นโซนของ ไม้ยางนาครับยางนาแปลงนี้นะครับ จุดเด่นของยางนาก็คือ ใบไม้ที่ร่วงหล่นลงมานะครับใบยางนานั้นเป็นใบไม้ที่ค่อนข้างที่จะใหญ่ นะเขาสามารถปูทับพื้นที่ในวัชพืชแทบจะขึ้นไม่ได้เลยนะครับหญ้าคาเนี่ยขึ้นไม่ได้ครับไม่ต้องมาฉีดยาเลย นะไม่ต้องฉีดยาฆ่าหญ้าครับ ในแปลงนี้ลงไม้แดงด้วยนะครับไม้แดงยางนา โอ้โหขึ้นได้ดีกลุ่มนี้จะเห็ดขึ้นเยอะครับ เห็ดไม่ว่าจะขึ้นเองตามธรรมชาติหรือเราจะนำเชื้อมานะครับเพาะขุดลงไปนะครับก็สามารถที่จะเจริญเติบโตได้อย่างดีทีเดียว นับได้ว่านะครับ สวนป่าผืนนี้นะครับเป็นไม้เป็นสวนป่า ที่เป็นกรณีศึกษานะฮะเป็นตัวอย่างได้นะครับ ในเขตของตำบลป่าก่ออำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญได้ทีเดียวนะครับใครสนใจที่จะดูงาน นะครับจากสวนป่านะครับกับคุณลุงสงวนเพริดพราว สามารถแวะเวียนนะฮะโทรหาได้ว่าปลูกยังไงป่าถึงรอดได้ขนาดนี้ นะสวยงามเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนที่ ข้างสวนป่าก็จะมีบ่อปลานะฮะขุดบ่อ เป็นบ่อธรรมชาตินะครับปล่อยปลา นะฮะพอถึงหน้าแล้งนะครับก็น้ำก็จะแห้งนะครับ ในส่วนที่ไม่ได้ปลูกป่าก็จะมี ในส่วนของ แดดจัดเหมือนเดิมครับ จะร้อนนะฮะ พื้นที่นะฮะในการปลูกป่าของคุณลุงสงวนเพริดพราวนะครับตอนนี้ได้รับการขยายเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มขึ้นอีกหลายไร่ทีเดียวนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่ากำลังกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อยากฝากเป็นแรงบันดาลใจให้กับ พวกเรานะครับท่านที่ต้องการนำผืนป่ากลับมาสู่ลูกหลาน สร้างผืนป่าในครัวเรือนนะฮะ แล้วผืนป่าชุมชนก็จะกลับมาเองนะครับเริ่มต้นที่เราครับ เริ่มต้นที่ครอบครัวเรา เริ่มต้นจากไม้ต้นแรกครับ ต้นที่2 3 4เป็นลำดับต่อไป ธรรมชาติอาหารผืนป่าก็จะกลับมาเองครับ ในส่วนของไม้สักแล้วก็ มะค่าโมงนะ สูงประมาณสัก น่าจะ20 เมตรขึ้นไปนะครับในส่วนกลุ่มนี้นะครับ ในส่วนของสวนป่านะครับแห่งนี้ก็ใช้วิธีการป้องกัน โดยการสร้างถนน นะครับถนนกันไฟนะครับรอบสวนป่าเลย สำหรับคลิปนี้ก็คงอยากจะฝากถึงเยาวชนคนรุ่นใหม่ที่รักบ้านเกิดกลับมาพัฒนาท้องถิ่นของตนเอง อย่าลืมครับอีกหนึ่งแนวคิด จุดประกายความคิดในเรื่องของการปลูกสวนป่าในครัวเรือน ท่านเริ่มต้นจากต้นแรกต้นเดียวไปสู่ต้นที่2 3 4และกลายเป็นป่า ถ้าแต่ละครัวเรือนปลูกป่า สุดท้ายโดยองค์รวมก็จะเป็นป่าของชุมชน รัฐบาลได้ส่งเสริมการปลูกป่ามาโดยตลอดนะครับ ในส่วนของเราอยู่อำเภอชานุมานจังหวัดอำนาจเจริญนะครับแหล่งก็คือที่ศูนย์เพาะพันธุ์กล้าไม้ มุกดาหารนะครับเราเพียงนำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนไว้ว่าเราต้องการไม้ชนิดไหนมาลงนะครับ เท่านี้เองครับไม่ยากเลยปลูกในพื้นที่ของตนเองนะครับเมื่อเจริญเติบโตขึ้นแล้วจะให้ ผลประโยชน์มากมาย เกิดขึ้นกับครัวเรือน กับครอบครัวของเรากับผืนแผ่นดินของเราฝากไว้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับในส่วนของ ลุงสงวนเพริดพราวนะสวนป่าแห่งนี้ ท่านใดสนใจที่จะมาดูงาน นะครับปรึกษาหารือได้ฟรีครับ เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรใต้คลิปไว้ให้นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, Alright. Okay, okay, okay.